ไม่นะ ของลับของเฒ่าเทียนไม่ควรมาอยู่ในที่แบบนี้สิ แย่แน่ๆ ตำรับยาอยู่ในมือเมื่อไหร่ได้ถูกนางชำแหละเป็นชิ้นแน่ๆ สมกับเป็นเจ้าจริงๆ เจ้าลูกแกะของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า ดูไม่ออกเลยนะว่าเจ้าจะซื่อสัตย์เสียแบบนี้ สงสัยคงต้องมอบความรักให้ซะแล้ว เห็นท่านมีความสุขก็ดีแล้ว ทำยังไงดี ตำรับยาอยู่ในมือของนางแล้ว วิชากระบี่ข้าคงไม่ได้แล้วแน่ๆ แต่ว่านางมีลมปราณผันผวนไม่สงบนิ่ง แถมเปิดช่องโหว่ตลอด ถ้าหากลงมือแล้วก็คงไม่เปลืองแรง จะจัดการลงมือกับนางเลยดีไหมนะ ข้าจะเปิดสิ่งนี้ยังไงล่ะเนี่ย ฮะ อ้า คิดหมายเอาตำรายาจากข้า ช่างกล้าแค่ไหนกันเชียว เฒ่าเทียน นี่เจ้ากลับมาตั้งแต่ตอนไหนกัน ข้ากลับมาตั้งนานแล้ว แต่ก็แค่รอดูว่าเจ้าจะเปิดเผยตัวเมื่อไหร่ ที่แท้พวกเจ้าสองคน หลายปีที่ผ่านมานี่ไม่มีศิษย์คนไหนรับภารกิจของข้าเลยสักครั้ง มีแต่พวกเจ้าที่รับ ข้าก็เลยสงสัยว่าคงต้องมีหนูสกปรกแน่ๆ ตายซะเถอะเจ้าพวกมาร ให้ตายสิ แผนของเราสิ้นเปลืองแรง เพราะต้องล่อเจ้าพวกนั้นออกไป อีกทั้งตาแก่เทียนี่ก็ดันกลับมาอีก สถานการณ์ตอนนี้ถ้าหากเราสู้ต้องเสียเปรียบแน่ ตำรับยาอยู่ในมือตาแก่เทีย ถ้าจะเอากลับมาคงยากแบบนี้เราสู้หนีดีกว่า หยุดนะ อย่าคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ตลอดไปละกัน ฮึ ถ้าหากไม่ใช่เพราะพวกมารมันใช้วิชาหลบหนีขั้นสูงแล้วก็ ป่านนี้นางคงไม่มีทางหนีออกไปได้แน่ โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ผู้อาวุโสเทียน นายท่านในที่สุดท่านก็กลับมาแล้วสินะ ข้าเกือบตายเพราะนางมารนั่นแล้ว ฮึ นี่พวกเจ้าไม่ใช่พวกเดียวกันอย่างนั้นหรอ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ รีบพูดมาซะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ฮึ ที่แท้ก็ถูกหลอกใช้ แต่นางนั้นคิดอยากจะให้เจ้ามาเป็นสามี เชื่อเรื่องพรรค์นี้ด้วยหรือ น่าหัวเราะสิ้นดี ก็อย่าเอ่ยถึงสิครับ เฮ้อ มันช่างอันตรายเสียจริง ดีนะ เขาไม่ได้มาตรวจผลตัวของข้าอะไรมาก เอาล่ะ กลับไปนอนซะ ขอรับ โอ้ พระเจ้าช่วย ในที่สุด ระบบก็ปรากฏขึ้น ในเมื่อท่านช่วยปกป้องตำรับยา ไม่ให้สิงหงเฉวียนแย่งชิงไป ท่านได้รับรางวัลตอบแทนเป็นวิชากระบี่ดัชนีเทพ ภารกิจสำเร็จ 2 ปีให้หลัง ถึงแม้วิชากระบี่จะไม่ใช่วิชาอาคม แต่การสับไม้แบบนี้ก็นับว่าสะดวกดี เพียงแค่ยื่นมือออกไปก็แทบไม่ต้องกลัวว่าจะถูกใครค้นพบ ครั้งนี้แหละจะเป็นการสับไม้ครั้งสุดท้าย คงใกล้ได้เวลาออกไปแล้วสินะ สวนสมุนไพรแห่งนี้อยู่ไปก็ไม่ช่วยข้าฝึกฝนอะไรอีกแล้ว ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาข้าได้ปลูกฝังรากวิญญาณทั้งสี่จนถึงระดับรวมปราณขั้น9แต่ยังขาดธาตุอัศนีและธาตุเพลิงที่ต้องฝึกให้ถึงระดับ9เพื่อที่จะสร้างขั้นรากฐาน แต่ในสวนยารอบๆนี้แทบไม่มีปราณอัศนีและปราณเพลิงอยู่เลย ข้าก็เลยทำได้แต่ต้องหาหนทางอื่นๆ เพื่อที่จะไม่ได้อยู่ที่นี่ไปตลอดชั่วชีวิต ออกจากสวนยาไปอย่างเงียบๆ ต่อให้เท่าเทียนมาขวางก็ไม่สน เจ้ารู้หรือเปล่าว่าผู้อาวุโสเทียก็ออกไปหาสมุนไพรเพื่อยื้อชีวิตของตัวเอง ข้าก็มักจะรู้สึกว่านายท่านชอบเหม่อมอย เอ้ย ชอบเหม่อลอยไปบ่อยๆ หรือว่าเวลาขีดจำกัดจะมาถึงแล้วอย่างนั้นหรือ อย่าพูดจาเลวไหล ระดับการบ่มเพาะของผู้อาวุโสเทียก็ติดอยู่ขั้น7ปานมานานทั้งยังไม่อาจเติบโตได้อีก ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นเหมือนกับข้าง่ายๆ การจะฝ่าด่านนะก็ถือเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งเช่นกัน แน่นอนการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ต่างๆพวกนี้ล้วนแล้วแต่ก็เท่าเทียมกัน เท่าเทียนเองก็ด้วย ข้าเองก็ด้วย ข้าก็ยินดีที่จะจากไปเพื่อยื้อชีวิตเพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น มันก็20 ปีแล้วนะ คงต้องลากันแล้ว ชีวิตใหม่จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว อย่าหลงลืมว่าสวนยาเองก็เป็นส่วนหนึ่งของสำนักอี้ชิง แม้จะเป็นสมาชิกส่วนนอกของเท่าเทียนก็ตาม และยังเป็นทาสยาก็ถือเป็นคนของสำนักเช่นกัน เจ้าเป็นใครกัน เอาป้ายคำสั่งออกมา ข้าน้อยชื่อหานเจียว เป็นผู้ฝึกตนอิสระ เป็นระดับหลอมปราณขั้น9คิดอยากจะฝากตัวเป็นศิษย์ของนิกายอี้ชิง ไม่ทราบว่าพอจะมีหนทางหรือไม่